รีวิวนะครับผม M75 นะครับผมติดตั้งโบใหญ่นะครับผมแล้วก็พิเศษไปกว่านั้นก็คือลูกค้าเพิ่มเป็นท่อสีเต็มใบ3นิ้วนะครับผมแล้วก็ค้ำสีด้วยนะครับผมก็จัดส่งให้สวยๆประมาณนี้เลยนะครับผมวันนี้ติดตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับผมก็ลูกค้าจองคิวไว้ค่อนข้างนานแล้วครับผม ก็เพิ่งมีเวลานะครับผมวิ่งขึ้นมาทำให้นะครับผมงานติดตั้งรุ่น M ก็จะต้องจองคิวไว้นะครับผมสำหรับคันนี้ก็จะมีทำโบแล้วก็แต่งปั๊มให้ด้วยนะครับผมเพื่อว่านะครับผม ถ้าเทอร์โบอัดอากาศได้ไวนะครับผมปั๊มต้องจ่ายน้ำมันให้ถึงนะครับจ่ายน้ำมันให้ทันนะครับมันต้องแต่งปั๊มควบคู่กันไปนะครับผมแรงม้ามันจะได้ออกมาดีนะครับผม ก็โบนี้ก็เป็นโบประกอบนะครับสูตรช่างบิ๊กนะครับสเปคที่ลูกค้าต้องการของคันนี้ก็คือต้องการเสียงไม่ต้องดังนะครับผมแต่ต้องการแบบแนวดุดันนะครับผมไม่วิดหวันแล้วก็ยกคันเร่งหอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับผม ก็หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับเราจะให้ลูกค้าลองเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นงานบุกนะครับผม จานบุกนะครับ ลูกค้าต้องการโล6แบบกำลังเหลือๆนะครับจริงๆโล6นะครับก็เหลือๆแล้วนะครับผมนี่ครับพื้นที่แบบรกร้างนะครับ หญ้าเยอะๆนะครับผม จัดจาน4นะครับผมท่วมเลยนะครับผมมิดด้ามนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีคนว่าเอ้ยลองดินบ้านผมหน่อยลองดินบ้านผมหน่อยหารถมาครับผมพร้อมลองนะครับผม รถจะแรงยังไงมันก็แรงแหละครับผม มันต้องแตกต่างนะครับ ทำทั้งสปริงแต่งทั้งปั๊มให้ โมทั้งเทอร์โบให้มันไม่มีหรอกว่าไม่แรงนะครับผม เห็นไหมรถมันสั่นทั้งคันเลยครับผมแตกแตกแตกอ่ะ คือรถมันเต็มที่แล้วแหละนะครับผม จาน4นะครับผม M75 นะครับผม ลองแบบจานบุกไปเลยก็ดินนี้ก็เป็นดินร่วนนิดหนึ่งนะครับอาจจะไม่เหนียวนะครับไม่ต้องมาดาวงนาม่านะครับผม เราดูด้วยแบบ ด้วยความถูกต้องและความเป็นจริงนะครับผม เราเห็นคนอื่นทำได้เราต้องยินดีนะครับผม ต้องพูดดักพวก อันนี้ไว้ก่อนอันนี้ลูกค้าน่าจะใช้เกียร์หนึ่งครับผม เกียร์หนึ่งนะครับผมไฮหนึ่งจริงๆเรื่องการใช้รอบนี่สำคัญมากนะครับขับรุ่นใหญ่เพราะว่ารุ่นใหญ่มันจำเป็นต้องใช้รอบให้ถึงไวๆนะครับถ้าเราไปขับ ใช้เกียร์สูงแล้วใช้รอบต่ำนะครับผม ไม่ว่าจะน้ำมันก็ กินนะครับผม เพราะว่าเขาเรียกว่าเครื่องมันไม่ลอยเพราะว่าเครื่องใหญ่นะครับของตระกูลคูโบต้านี่ก็คือรอบจะลอยได้ก็ต่อเมื่อใช้รอบให้เป็นนะครับไม่ใช่ว่าโอ้ยใส่รอบ ลดแรงแล้วไปใช้รอบต่ำๆนะครับผม แบบนั้นการสึกหรอจะเยอะกว่าการใช้รอบที่ให้เครื่องมันลอยนะครับผม นะครับผมติดตั้งอยู่ที่นครปฐมนะครับผม ถ้าใครสนใจก็จองคิวไว้ได้นะครับผม ลูกค้าลองไฮหนึ่งนะครับผม ไม่น่าจะโลหกแล้วแหละครับผม ฟังเสียงรู้เลย นะครับ ก็สเปคนี้ที่ลูกค้าต้องการนะครับผม ต้องการแบบแนวดุดันนะครับผมหอนนะครับผมตอนแรกลูกค้าสั่งแบบไม่หอนเลยนะครับช่างนะครับพอดีมีลูกชายนะครับผมสองเลยเหรอโอ้โห ลูกค้าบอกว่าเกียร์สองไฮเลย โอ้โห เอามันไม่พังวันนี้จะพังวันไหน ป๊าด นะครับผม มิดด้ามนะครับผมสองไฮ เราก็นึกว่าจะไฮหนึ่งนะครับผม คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการแค่โลหกนะครับผมบอกว่า มันคือมันเหลือๆแล้วแหละนะครับผมแรงม้ามันโคตรเหลือเลยนะครับผม โอ้โหอัดสองไฮอย่างนี้นะครับผม ไม่กล้าไปไถใกล้พวกรุ่น95เลยนะครับผม3เลยเหรอโอ้โหเอ้า3เลย3ไฮนะครับผม ไป เอา3ไฮก็ไปได้อีก อันนี้ไฮ3นะครับผม หมดแล้วครับผม ไม่พังวันนี้จะพังวันไหน โอ้โห การใช้รถก็คือว่ามันแรงก็ต้องใช้ให้เป็นนะครับผม วันนี้ลูกค้าแค่สาธิตให้เราดูนะครับผม ลูกค้าก็มีรถหลายคันเขาก็รู้นะครับผมรู้ว่าต้องใช้ยังไงให้มันทนนะครับแค่ว่าวันนี้เราลองให้มันเต็มประสิทธิภาพของรถนะครับผม ต้องการโลหกนะครับผมก็คือ เหลือๆแล้วนะครับผมเพียงพอนะครับผม การจะใช้ให้ถึงหรือไม่ถึงก็แล้วแต่นะครับผม นะฮะ ถ้า75ไปไถใกล้95นะครับผม มีเขินนะครับผม หรือเปล่านะครับผมแล้วก็อธิบายแบบ ในแง่ของเรานะครับผมนะครับจานสีนะครับผมก็สเปคนี้ก็ ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสนใจหรืออยากได้แบบอื่นๆหอนๆหวานๆหรือยังไงก็สั่งเข้ามานะครับผมก็ไม่ได้ต่างนะครับผมความแรงก็เรื่องเสียงนะครับผมที่แตกต่างนะครับผมเรื่องราคาก็เท่ากันนะครับผมให้ลูกค้าเลือกได้นะครับผม ระหว่าง เสียงแบบไหนที่คุณชอบนะครับที่คุณสามารถขับแล้วใช้ทั้งวันได้นะครับผม เพราะว่าตัวช่างไม่ได้ไปขับกับลูกค้านะครับผม ล้อมันฟรีแล้วโอ้โห ถ้าล้อมันฟรีได้อย่างนี้นะครับผมก็แสดงว่า มันแรงเกินตัวมันแล้วแหละครับผมน้ำหนักมัน นะครับรถไหนก็แล้วแต่ถ้าเราใช้งานแล้วล้อฟรีได้ก็คือความแรงมันเกินตัวมาแล้วคือมันพาตัวมันไปเหลือๆแล้วนะครับผม ส่วนคุณจะใช้เกียร์ไหนก็แล้วแต่นะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับผม ขอขอบคุณนะครับลูกค้านครปฐมที่ไว้วางใจทีมงานช่างบิ๊กให้มารับใช้นะครับผม ของดีนะครับต้องรอหน่อยนะครับผมก็ผมมั่นใจว่าถ้าลูกค้าสนใจนะครับผมรอได้แน่นอน โอ้โหวันนี้กินแบบผานบกให้เห็นชัดๆเลยนะครับผม เอาแบบให้กระจ่างกันไปเลยนะครับผม รีวิวประมาณนี้นะครับผมถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามานะครับ ขอบพระคุณครับ